PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือการจัดการเรื่อง ห่วงโซ่อุปทานของยาชีวบำบัดขั้นสูง หรือที่เรียกว่า Advanced Biotherapies ค่ะ
ครับผม
เป็นเทคโนโลยีการรักษาที่แบบล้ำสมัยมากๆ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากภาพรวมของหลักสูตรหนึ่งที่เขาออกแบบมาเพื่อเตรียมวิศวกรเภสัชกรรมเลยค่ะ ให้พร้อมรับมือกับความซับซ้อนพวกนี้
ครับ
เราจะมาดูกันว่า อะไรคือความท้าทายหลักๆ แล้วก็มีนวัตกรรมอะไรบ้างที่ช่วยให้ยาเหล่านี้เนี่ยไปถึงผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ใช่เลยครับ คือยาประเภทนี้ อย่างพวกการบำบัดด้วยเซลล์และยีนเนี่ยนะครับ Cell and Gene Therapies มันต่างจากยาที่เราคุ้นๆกันอยู่เยอะเลย ทั้งยาเคมีหรือยาชีวภาพรุ่นก่อนๆ
อ๋อค่ะ
ความพิเศษมันอยู่ที่ ความเปราะบางของมัน ตัวยาเนี่ยไวต่ออุณหภูมิ ไวต่อเวลามากๆ อายุการใช้งานนี้สั้นสุดๆ เลยครับ
สั้นมากเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังต้องเชื่อมโยงกับผู้ป่วยแบบรายบุคคลเลย อันนี้แหละที่ทำให้ห่วงโซ่อุปทานมันซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย
อืม ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือต้องทำตามมาตรฐานการผลิตที่ดี หรือ GMP แล้วก็มาตรฐานการกระจายสินค้าที่ดี หรือ GDP อย่างเคร่งครัดมาก ๆ ในทุกขั้นตอนเลยครับ เพื่อให้มั่นใจเรื่องคุณภาพความปลอดภัยสูงสุด
พอพูดถึงเรื่องเชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายบุคคล มีคำนงที่น่าสนใจมากเลยค่ะ vein to vein process กระบวนการจากหลอดเลือดสู่หลอดเลือด ฟังดูเฉพาะเจาะจงมากๆเลยนะคะ มันทำงานยังไงคะ พอจะขยายความได้ไหม
อ๋อครับ คำนี้มันสะท้อนภาพรวมทั้งหมดเลยครับ คือตั้งแต่เก็บตัวอย่างเซลล์จากผู้ป่วย ส่งไปโรงงานผลิตหรือปรับแต่ง แล้วก็ส่งยาที่ได้เนี่ย กลับมาให้ผู้ป่วยคนเดิมเป๊ะๆเลย
โห คือต้องคนเดิมเท่านั้น
ใช่ครับ ทุกขั้นตอนต้องแม่นยำมาก แล้วต้องมีระบบติดตามย้อนกลับที่ละเอียดถึงระดับเซลล์เลย ที่เรียกว่า Single Cell Traceability
ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาด แล้วก็ต้องจัดการทั้งข้อมูล ทั้งตัวผลิตภัณฑ์ที่มันไหลไปกลับสองทางเลย two way flow ซึ่งต่างจากยาปกติที่ส่วนใหญ่จะเป็นส่งจากโรงงานไปหาคนเยอะๆ ทางเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละครับ การประสานงาน การรักษาเอกลักษณ์ของตัวอย่างของผลิตภัณฑ์แต่ละคนเนี่ยจะสำคัญมาก
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าถ้าผิดพลาดนิดเดียวนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะคะ แล้วเรื่องการรักษาอุณหภูมิที่เรียกว่าห่วงโซ่ความเย็นหรือ cold chain ล่ะคะ เห็นว่าเป็นอีกจุดที่สำคัญมากเหมือนกัน
โอ้โห อันนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ยาพวกนี้มันไวต่ออุณหภูมิมากจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงนิดเดียวหรือแค่โดนแสง โดนการสั่นสะเทือน ก็อาจจะทำให้ยาเสื่อมสภาพหรือหมดฤทธิ์ไปเลย
ขนาดนั้นเลย
ครับ เราไม่ได้พูดถึงแค่ตู้เย็นธรรมดาธรรมดานะครับ แต่อาจจะต้องควบคุมอุณหภูมิที่เฉพาะเจาะจงมาก ๆ อย่างเช่น 2-8 องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่าจุดเยือกแข็งที่-20 ถึง-80
ติดลบเยอะเลย
ครับ หรือแม้กระทั่งอุณหภูมิแบบติดลบสุดขั้วของไนโตรเจนเหลว LN2 ที่ประมาณ-196 องศาเซลเซียส
โห-196เลยเหรอคะ
ครับผม การขนส่งก็เลยต้องใช้บรรจุภัณฑ์ชนิดพิเศษที่มีฉนวนกันความร้อนสูงๆ อาจจะใช้น้ำแข็งแห้ง หรือตู้คอนเทนเนอร์ไนโตรเจนเหลว พร้อมกับต้องมีอุปกรณ์บันทึกอุณหภูมิต่อเนื่อง หรือ Data Loggers ติดไปด้วยตลอดอาจเรื่องอุณหภูมิไปนิดเดียวเนี่ยเหมือนกับว่าการลงทุนพัฒนาทั้งหมดอาจจะสูญเปล่าไปเลยก็ได้
โห ฟังดูท้าทายมากจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่เรื่องความแม่นยำเฉพาะคน ไปจนถึงการคุมอุณหภูมิที่แบบสุดขั้วมากๆ แล้วเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้เข้ามาช่วยจัดการความซับซ้อนมหาศาลตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ หรือว่ายังต้องพึ่งคนเป็นหลักอยู่
เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญมากเลยครับ ช่วยลดความผิดพลาดจากคนได้เยอะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้ดีเยี่ยมเลย เริ่มตั้งแต่ระบบ ERP นะครับ Enterprise Resource Planning แล้วก็ระบบจัดการคลังสินค้า WMS
โอ้ค่ะ พวกจัดการสต็อก
ใช่ครับ ช่วยวางแผนติดตามสต็อกได้แม่นยำขึ้นเยอะ แล้วก็มีเทคโนโลยีอย่างพวก Internet of Things หรือ IoT ที่เราติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ติดตามอุณหภูมิ ความชื้น หรือตำแหน่งของยาได้แบบ real time เลย
เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนมีคนคอยดูตลอด
ประมาณนั้นเลยครับ ทำให้เราเห็นภาพรวม แก้ปัญหาได้ทันท่วงที แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชน บล็อกเชนก็เริ่มมีการนำมาใช้เพื่อเพิ่มความโปร่งใส ความน่าเชื่อถือในการติดตามย้อนกลับ
อืมอืม
ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่มีการปลอมปนหรือสับเปลี่ยนยาตลอดเส้นทางครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีการวางแผนเรื่องความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือ BCP ที่รัดกุม รวมถึงการทำงานร่วมกับพวกผู้ให้บริการโลจิสติกที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่าง 3PL หรือ 4PL เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็รับประกันการขนส่งที่ราบรื่นที่สุดครับ
ฟังดูแล้วการจัดการห่วงโซ่อุปทานสำหรับยาชีวบำบัดขั้นสูงนี่ มันเหมือนการผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะคะ ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำทางวิทยาศาสตร์มาก ๆ ในการควบคุมปัจจัยต่างๆ โดยเฉพาะอุณหภูมิเวลา
ครับผม
แล้วก็ต้องนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้อย่างชาญฉลาดเพื่อติดตามจัดการข้อมูลมหาศาล แล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบมาตรฐานสากลแบบเป๊ะๆไม่มีข้อบกพร่องเลย เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วย
ถูกต้องเลยครับ และพอมองไปข้างหน้าเนี่ยคำถามที่น่าคิดต่อนะครับก็คือ ในขณะที่โลกเรากำลังมุ่งไปสู่การรักษาแบบเฉพาะบุคคล หรือ personalized medicine มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วยาชีวบำบัดขั้นสูงพวกนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องปกติในอนาคต
ค่ะ
ห่วงโซ่อุปทานที่มันซับซ้อน แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนตามผู้ป่วยแต่ละรายแบบนี้เนี่ย มันจะต้องมีวิวัฒนาการหรือว่าต้องมีนวัตกรรมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ เพื่อให้การรักษาที่ล้ำสมัยแบบนี้ มันเข้าถึงผู้คนได้กว้างขวางขึ้น ทั่วถึงมากขึ้น
อืม น่าคิดมากค่ะ
ทั้งในเมืองใหญ่หรือพื้นที่ห่างไกลทั่วโลกเลย โดยที่ยังต้องรักษามาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพไว้ให้ได้อย่างไร อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่รอคำตอบอยู่ครับผม